อะไรที่กำลังดูดพลังชีวิตของคุณอยู่ หญิงคนหนึ่งมีต้นหลิวที่งดงามมากในสวนของเธอ แต่เธอได้มารู้ทีหลังว่าต้นหลิวนั้นป่วยหนัก เนื่องจากต้นกาฝากได้เกาะติดกิ่งก้านของต้นหลิวนั้น ดูดน้ำเลี้ยงและพลังชีวิตของมันไปเรื่อยๆ ต้นไม้จึงอ่อนแอลงเรื่อยๆ เพราะต้นกาฝากนี้ ในชีวิตของเราก็อาจมีกาฝากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความกดดัน ปัญหา หรือบททดสอบที่ขโมยน้ำเลี้ยงและพลังชีวิตของเราไป ทั้งความโศกเศร้าที่ยังไม่ผ่านไป ความผิดหวังจากการไม่ให้อภัย ความเจ็บปวดที่รุนแรงขึ้น ความรู้สึกผิด หรือความกลัว ท่ามกลางต้นกาฝากเหล่านี้ พระเจ้าทรงตรัสกับคุณว่า จงเงียบสงบ และการไว้วางใจจะเป็นกำลังของเจ้า ดูพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 30 ข้อ 15 มันเป็นไปได้จริงๆนะ ที่จะดำเนินชีวิตผ่านช่วงเวลานี้ด้วยสันติสุขอย่างเหนือธรรมชาติ แต่คุณอาจถามว่า แล้วทำยังไงล่ะ ไม่ว่าจะเป็น จะมีสันติสุขได้อย่างไร เมื่อรู้ว่าคุณเป็นมะเร็ง จะมีสันติสุขได้อย่างไร เมื่อไม่รู้ว่าจะหาอาหารให้ลูกกินสัปดาห์หน้าได้อย่างไร จะรักษาสันติสุขได้อย่างไร เมื่อมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ให้สันติสุขนี้แก่คุณได้ ข่าวดีคือ พระองค์ทรงอยากจะทำเช่นนั้นด้วย เหนือสิ่งอื่นใด จงเลือกที่จะไม่เลี้ยงดูความคิดด้านลบ แต่เลือกโดยเจตจำนงของคุณที่จะฟังสิ่งที่เสริมสร้างความเชื่อของคุณ ซึ่งคุณก็กำลังทำอยู่ ผ่านการอ่านคำหนุนใจจากอัศจรรย์เกิดขึ้นทุกวัน และคุณยังสามารถฟังเพลงนมัสการ หรือใคร่ครวญพระคัมภีร์เป็นประจำด้วยก็ได้ วันนี้จงรับสันติสุขจากพระเจ้า เชื่อใจพระองค์ เข้าใกล้เสียงอันอ่อนโยนของพระองค์ ที่ปลอบประโลมคุณและให้กำลังใจคุณ วางความเชื่อมั่นไว้กับพระองค์ คุณคือการอัศจรรย์